ความสามัคคีนี้ หมายถึงว่ามีสิ่งใดที่อาจขัดแย้งซึ่งกันและกันบ้าง ก็ต้องปรองดองกันเสีย และหาทางออกโดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะความสามัคคีเป็นกำลังอย่างสูงสุดของหมู่ชน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรี และตอนนี้นะคะจูนก็ยังอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปติดตามสถานการณ์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ว่าด้านในนั้นการให้ความช่วยเหลือจะเป็นเช่นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เรียกว่าเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมดรไพโรจน์สุขจันทร์นะครับเป็นประธานบริษัทกลุ่มบริษัทบัวทองพร็อพเพอร์ตี้จำกัดนะครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
นายกสมาคมการขายและการตลาดอสังหาริมทรัพย์และก็ยังเป็นอดีตสจที่เขตบางบัวทองนี่ด้วยครับ
ค่ะคืออยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับอยู่ที่นี่เลยครับ
เป็นไงบ้างคะกับสถานการณ์น้ำท่วม
ก็อำเภอบางบัวทองโดยเฉพาะตำบลบางรักพัฒนาเราเนี่ยถือว่าถูกน้ำท่วมเต็ม 100% เต็มพื้นที่บางพื้นที่ก็คือมิดหัวเลยนะครับอย่างหมู่บ้านอยู่ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านบัวทอง
ค่ะ ค่ะ
1 2 3หมู่บ้านเดียวเนี่ยมีประชากรมีบ้านทั้งหมดประมาณเกือบหมื่นหลังคาเรือน
ค่ะ
มีประชากรก็หลายหมื่นคนนะครับก็ถือว่าได้รับ ประสบอุทกภัยครั้งนี้ถือว่าทั่วหน้ากัน
ค่ะ
สาหัสสากรรจ์พอสมควรครับ
ค่ะสำหรับระดับน้ำล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อตอนนี้คือท่วมมานานหรือยัง
ก็ท่วมมาเกือบเดือนแล้วนะครับ
ค่ะระดับน้ำล่ะคะ
ระดับน้ำครั้งแรกก็คือบางพื้นที่ก็มิดหัว
ค่ะ
บางที่ก็คือแค่อกนะครับอย่างผมบริษัทบัวทองพร็อพเพอร์ตี้เนี่ยก็เข้ามา
ค่ะ
ในบริษัทแล้วก็เกือบเอว
ค่ะ
ก็ถือว่าลึกมากนะครับแต่ตอนนี้ก็น้ำเริ่มทรงแล้วก็คือเริ่มลดระดับลงบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่เยอะนะครับประมาณสัก 20% เอง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่ายัง ทุกคนทุกบ้านก็ยังเดือดร้อนกันอยู่โดยเฉพาะที่ขาดมากๆคือเรื่องน้ำดื่ม
ค่ะ
นะครับแล้วข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเพราะบางที่คือรถไม่สามารถใช้การได้เลยนะครับใช้ได้เฉพาะเรือเท่านั้นบางคนก็จะคือถ้าเกิดมีถุงยางชีพมาแจกเนี่ยก็ต้องลอยคอออกมากันเป็นกิโลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากปากทางหมู่บ้านนี้เข้าไปถึงข้างในเนี่ยประมาณ2กิโลวันนั้นคือต้องลอยคอออกมารับถุงยางชีพนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้คือท่านนายก ณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับที่มาช่วยเนี่ยเอาเรือมากะว่าคือจะไปแจกจ่ายให้ถึงบ้านเลยนะครับ
ค่ะ แล้วผู้ที่อยู่ด้านในล่ะคะน้ำท่วมเหมือนกันใช่ไหมคะ
น้ำท่วมเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้อยู่กันยังไงล่ะคะ
ก็ถือว่าก็คือส่วนหนึ่งอพยพไปแล้วนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่ยังเป็นห่วงบ้านก็ยังอยู่ก็เหลือน่าจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
20% 30% นะครับอย่างหมู่บ้านบัวทองในเกือบหมื่นหลังคาเรือนก็อยู่ประมาณสักพันประมาณสัก1,000 ถึง 2,000 ครัวเรือนได้นะครับ
ค่ะ สำหรับการให้ความช่วยเหลือล่ะคะมีหน่วยงานใดบ้างคะที่ให้ความช่วยเหลือ
ก็ต้องยอมรับนะครับครั้งแรกเนี่ยคือทางการเนี่ยให้การช่วยเหลือดีมาก
ค่ะ
แต่พอพื้นที่อื่นๆถูกน้ำท่วมก็ทางการก็คือก็ไม่ค่อยได้มาทางนี้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแถวบางใหญ่อย่างเงี้ยบางใหญ่ซิตี้ก็คือน้ำจะลึกมากรถเล็กจะผ่านไม่ได้จะต้องมีเป็นรถโฟร์วีลยกสูงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นรถทหารรถยิมซีเพราะนั้นคือคนที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยถ้าไม่มีรถยกสูงก็จะมาที่นี่ไม่ได้เพราะนั้นคือการช่วยเหลือมันก็จะหดหายลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะนั้นคือความเป็นอยู่ตอนนี้คือจะเรียกว่าแลนแค้นก็ได้คือบางคนยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำมา
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันแล้วก็มีแต่ผมเองเนี่ยคือในฐานะที่เป็นตัวแทนของตำบลเนี่ยก็คือกำนันพิทักษ์อยู่สุขเนี่ยเราก็ช่วยกันก็คือพยายามเอาข้าวปลาอาหารเนี่ยไปแจกจ่ายให้ถึงบ้านนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ทั้งนั้นก็อยากวิงวอนให้พ่อแม่พี่น้องที่ไม่ประสบอุทกภัยก็อยากให้ช่วยเรื่องอาหารน้ำดื่มนะครับอาหารสุกก็ได้นะครับหรือว่าอาหารเป็นถุงยังชีพก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ต้องการมากจริงๆเพราะว่าประชาชนอย่างตำบลบางรักพัฒนาเนี่ยเป็นตำบลที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยเกือบ
ค่ะ
50,000 กับเกือบ
ค่ะ
50,000 คนนะครับถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ
เอาละค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาให้ร่วมกันสัมภาษณ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อรัตติพรชัยสวรรค์ค่ะ
คุณ ค่ะคุณป้ารัติพรนะคะคุณป้าเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ มาซื้อบ้านอยู่พฤกษา 33
ค่ะ แต่ก็มีบ้านอยู่ด้านในนี้ใช่ไหมคะ
ก็เข้าเส้นทางนี้
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสถานการณ์น้ำท่วมด้านใน
ด้านในก็เท่าอกอะค่ะ
ค่ะ คือตั้งแต่พื้น
จะ
ถึงอกเลยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้คุณป้าพักอยู่ที่นี่เหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้พักอยู่ที่ศูนย์ค่ะ ตอนนี้
อ๋อก็คือไปศูนย์พักพิง
ไปศูนย์พักพิง
ค่ะแล้ววันนี้คุณป้ามาทำอะไรที่ตรงนี้อะคะ
ก็มาเข้าไปน้องสาวเข้าไปเอาของ ไปดูบ้านไปถ่ายรูปบ้านที่
ค่ะ ค่ะ
ชัยพฤกษ์หมู่บ้านชัยพฤกษ์
ค่ะบ้านนี่คือเป็นบ้านสองชั้นหรือบ้านชั้นเดียวอะคะ
2 ชั้น
บ้านสองชั้นแล้วเราได้ขนของขึ้นชั้นสองเลยหรือเปล่าคะ
ก็ขึ้นมั่งแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมั่งบางอย่างก็ไม่ทัน
ค่ะแต่ก็คือนำครอบครัวออกมาก่อนค่ะครอบครัวอยู่กันกี่คนนะคะ
นำครอบครัวออกไปก่อน ก็ครอบครัวอยู่ทั้งหมดกี่คนนะ
ค่ะ
ห้าคนแล้วก็สุนัข6
5 คน
ตัว
5 คนกับสุนัข6 ตัวตอนนี้สุนัขนำไปไว้ที่ไหนอะคะ
ค่ะ ศูนย์พักพิงที่ วัดไทรใหญ่
ค่ะก็คือเอาไปไว้ที่นั่นเลยแล้วก็มีของชาวบ้านทั่วๆไปก็นำสุนัขไปไว้ที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะไปไว้ที่นั่น ค่ะนะค่ะ
แล้วสำหรับการให้ความช่วยเหลือสำหรับที่ศูนย์พักพิงคุณป้าอยู่ที่ศูนย์พักพิงไหนคะ
วัดไทรใหญ่ค่ะ
วัดไทรใหญ่เป็นไงบ้างคะกับการให้ความช่วยเหลือของเขา
ค่ะ ก็ ลำบากพอสมควร
ค่ะอยู่กันทั้ง5 คนเลยใช่ไหมคะ
อยู่ทั้งหมดอยู่3 คน
ค่ะ
อีก2 คนเขาทำงานในกรุงเทพเขาก็ไปอยู่บางนา
ค่ะ ค่ะแล้วครอบครัวอื่นๆล่ะคะหรือว่า
ครอบครัวอื่นๆเขาก็อย่างปรึกษา33เขาก็ไปอยู่ที่นั่นก็เยอะ
ค่ะ ก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงเขาก็อยู่บนตึก
ค่ะ
ห้องเรียน
ตอนนี้เนี่ยการให้ความช่วยเหลือจากศูนย์พักพิงที่ไทรใหญ่นะคะ
ค่ะ
มีประมาณกี่คนแล้วคะ
ตอน มันถ้า โรงเรียนวัดไทรน้อยนี่ประมาณ 900 ครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทยอยออกมามั่งเขาก็ น้ำแห้ง
ค่ะ
เขาก็ออกไปมั่งตอนนี้เหลือประมาณ500ครอบครัว
ค่ะ
ที่อยู่
แล้วตอนนี้ล่ะคะเรายังต้องการความช่วยเหลือทางด้านใดบ้างคะ
ก็ต้องการความช่วยเหลือก็คือถุงยังชีพ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อาหา
น้ำดื่ม
รสัต ว์ด้วยแล้วก็น้ำดื่มด้วยค่ะ
ค่ะ อ่ะละค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณป้านะคะฝากกำลังใจถึงที่ผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยกันหน่อยค่ะ
ก็ขอให้สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ให้สู้ๆให้สู้ต่อไป
ค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณป้ารัติพรนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลัง
คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะก็คือถุงยางชีพนะคะที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะได้นำมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
หาตัวแทนมาผัดไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไม่
ภายในนะคะนี่เลยค่ะจะมีในส่วนของเป็นปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำปลาน้ำพริก
มาเร็วมาตัวแทนมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว นะครับ
รวมไปถึงข้าวสารนะคะแล้วก็
น้ำใจจากชาวบางแสนนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
จะมีในส่วนของยาสีฟันนะคะ ก็มีเช่นกันค่ะในวันนี้นะคะถุงยางชีพของเราค่ะก็ได้มากองรวมอยู่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนนะคะก็เป็นห้องครัวนั่นเองค่ะเรียกว่าเป็นห้องครัวขนาดย่อมนะคะที่นำมาทำกับข้าวกันค่ะนะคะเพื่อเลี้ยงให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมและก็ผู้ที่มาให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเช่นกันค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้อง
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็ได้ออกจากท่าที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์นะคะที่เรานำอาหารไปทำกันนะคะได้ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนำถุงยางชีพนะคะไปแจกภายในหมู่บ้านกันนะคะและเราก็ยังติดตามไปกับท่านนายกเทศมนตรีด้วยค่ะว่าท่านจะนำถุงยางชีพไปแจกที่ไหนบ้างค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือทางเข้าหมู่บ้านนะคะที่เรากำลังเข้ามาอยู่ในขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่าข้างๆนะคะโดยรอบค่ะน้ำท่วมสูงมากๆเลยนะคะถึง น่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของชั้นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีคนเดินผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าน้ำนี่ท่วมถึงเอวแล้วนะคะและน่าตรงนี้น่าจะมากกว่าด้วยซ้ำไปแล้วก็เราก็กำลังแจกถุงยางชีพนะคะให้กับชาวบ้านอยู่แถวๆบริเวณที่ข้างในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือระดับน้ำนะคะที่สูง ครึ่งหนึ่งของตู้โทรศัพท์สาธารณะแล้วนะคะ รวมไปถึงนะคะสำหรับมินิมาร์ทนะคะที่เรียกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อก็ ท่วมขึ้นมาจนต้องปิดกิจการกัน อีกสักพักหนึ่งเลยเนาะกว่าจะเปิด จะเห็นได้ว่านะคะหมู่บ้านนี้เจริญมากๆเลยนะคะสังเกตได้จากมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่มีชื่อเสียงหลายๆที่นะคะตั้งอยู่ แล้วก็ผู้คนนะคะก็ส่วนหนึ่งนะคะยังอยู่ที่นี่ค่ะประมาณ 20% ของจาก 100% นะคะเพราะว่าได้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงกันหมดแล้วนะคะ และภายในหมู่บ้านนะคะก็ยังจะมีเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะที่ยังมีเปิดให้บริการอยู่บ้างนะคะแต่เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นนะคะที่จะช่วยบรรเทานะคะสำหรับอาหารให้กับผู้คนในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำนะคะสูงถึงระดับเอวแล้วนะคะ ค่ะและด้านในของอบต.บางรักพัฒนานะคะก็จะสังเกตเห็นได้ค่ะว่ามีเรือหลากหลายรูปแบบขนาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ะเรือขนส่งสินค้านะคะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นของนะคะที่ขนเข้าขนออกอยู่ตลอดเวลาค่ะรวมไปถึงนะคะกับเรือโดยสารด้วยนะคะที่รับส่งคนเข้าออกจากด้านในหมู่บ้านนั่นเองค่ะและก็ยังมีในส่วนของเรือนะคะที่ขนถุงยางชีพมาแจกให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พื้นที่เป้าหมายกันแล้วนะคะกับบ้านบัวทอง2นั่นเองค่ะตอนนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีค่ะท่านกำลังแจกถุงยางชีพให้กับผู้คนที่ลงมารับถุงยางชีพในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ด้านหลังของจูนตอนนี้นะคะผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมค่ะที่ติดอยู่บนบ้านนะคะก็กำลังลงมารับถุงยางชีพที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้นำมามอบให้แล้วค่ะ และชาวบ้านนะคะที่มีรถยนต์ค่ะโดนน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังค่ะ นำรถนะคะ กู้รถค่ะออกจากหมู่บ้านนั่นเองค่ะ โดยการใช้เป็น ยางรถยนต์นะคะ ที่เรียกว่าเป็นยางในรถยนต์ขนส่งนะคะ รถยนต์ออกจากหมู่บ้านค่ะ
เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ
สำหรับภารกิจในการติดตามสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรีก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
นายกเทศบาลเมืองแสนสุขจัดระเบียบวาระการประชุมแผนพัฒนาสังคมคุณภาพชีวิต เทศบาลเมืองแสนสุขได้เสนอโครงการงานพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตต่อจากครั้งที่แล้วจำนวน 40 โครงการ อาทิเช่น โครงการขุดลอกคลองด่านด้วยคอนกรีต โครงการปรับปรุงศาลเจ้าพ่อแสน โครงการติดตั้งราวสแตนเลสกันตกแถวหาดบางแสน โครงการซ่อมผิวจราจรเทศบาล 1 และ 2 และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งในครั้งนี้ได้มีการจัดประชุมโดยนายณรงค์ชัยขุนปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข และคณะกรรมการสนับสนุนการทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข จัดประชุมตามระเบียบวาระครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองแสนสุข เพื่อรับฟังข้อคิดเห็นของคณะกรรมการในการดำเนินโครงการต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ในปีพ.ศ. 2555 นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในที่ประชุมโครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพของผู้นำชุมชน นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้เป็นประธานการประชุมโครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของผู้นำชุมชน ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข ซึ่งมีผู้นำชุมชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 19 ชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพชุมชนและยกระดับชุมชนให้สูงขึ้น เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพชุมชน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับชุมชน การรับขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และโครงการเทคโนโลยีเพื่อชีวีแสนสุขเป็นต้น นอกจากนั้นสิ่งที่ยังแจ้งต่อผู้นำชุมชนในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้น ทางเทศบาลได้แจ้งต่อชุมชนต่างๆที่ได้รับผลกระทบว่า ทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ พร้อมได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียง ร่วมจัดการแก้ปัญหาอย่างถาวรแน่นอน เทศบาลเมืองแสนสุขประชุมเตรียมจัดงานวันเด็กปี 55 นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการเมืองแสนสุข ได้ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 ซึ่งทางเทศบาลกำหนดสถานที่จัดงานที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุข ทั้งนี้ทางเทศบาลพร้อมปรับปรุงกิจกรรมเกมและการละเล่นต่างๆสำหรับเด็กให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น และเตรียมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานราชการ ห้างร้าน องค์กรเอกชน และชุมชนต่างๆ ทั้ง 19 ชุมชน เพื่อร่วมสร้างความสุขให้กับเด็กๆ ในวันเด็กปี 2555 นี้
สำหรับการติดตามสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรีก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถคลิกเข้าไปกันได้ที่ www.chonburimedia.com คลิกเข้าไปกันได้ที่รายการสวัสดีบางแสนนะคะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ มีเรื่องที่จะร้องเรียนรวมถึงมีเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถส่ง SMS เข้ามาได้ที่ 4221300 พิมพ์ TB และตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นทางฮอตไลน์สายด่วนของเราค่ะ 1132 รวมไปถึงกับช่องทางสุดท้ายด้วย สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วก็ส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาร่วมกันบริจาคของเพื่อผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมกัน เพื่อเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล